สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทาง Facebook และ YouTube ทุกท่านนะครับผม วันนี้ผมเซเว่นแอนหรือเซลโมจากร้านบัวสอนอำพรแทรกเตอร์นะครับผม วันนี้เราจะพาคุณลูกค้ามาดูรถแทรกเตอร์อีกหนึ่งอันครับ เป็นตัวกลางๆนะ L3608 DT คันนี้ครับผม ตัวนี้มาพร้อมกับใบมีดดินหน้า และอุปกรณ์หลังคุณลูกค้าสามารถเลือกได้ว่าจะเป็นผานหรือโรตารี่ก็ได้ครับผม ตัวรถสวยๆเป็นสภาพรถไร่มานะ ดอกยางหน้าใหม่ครับผม รถไร่จะเป็นเตี้ยนๆอย่างนี้นะครับผม ชั่วโมงการทำงาน 1,972 ชั่วโมงการทำงานนะครับผม รถไร่จะมีเอกลักษณ์เป็นเตี้ยนๆอย่างนี้นะครับ PTO สวยๆครับผม แขนยกแน่นๆ ไม่มีรอยก่อนสนิมน้ำนะ ถ้าคุณลูกค้าท่านใดกำลังมองหานะครับผมคูโบต้า L3608 ร้านบัวสอนอำพรแทรกเตอร์มีให้สำหรับลูกค้านะครับผม รถคันนี้มาในราคา 295,000 บาทเท่านั้นนะ 295,000 บาทเท่านั้นเองนะครับผม สนใจติดต่อเบอร์โทรตามนี้ครับผม 08136597 0816055237 นะครับผม และอีกเบอร์หนึ่งนะครับผม 0986232342 นะอ่ะเรามาฟังเสียงและดูการขับเคลื่อนนะครับผม เครื่องนิ่มๆติดง่ายๆครับผม เครื่องดีเจดีไฮดรอลิกเช็คให้พร้อมไหวนะครับผม เดินนิ่มเดินเงียบครับ เครื่องดีเกียร์ดีนะครับผม ถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจนะครับผม รถไถคูโบต้า L3608 คันนี้ครับผม ย้ำอีกครั้งครับ รถคันนี้มาในราคา 295,000 บาทเท่านั้นนะ พูดคุยราคาต่อรองก็ได้ครับผม เบอร์โทรที่ทิ้งไว้ข้างต้น แล้วก็ทักเพจร้านมาได้นะครับผม แล้วก็อย่าลืมไปกดติดตามช่อง YouTube ร้านบัวสอนอำพรแทรกเตอร์ Channel นะครับผม แล้วก็เพจร้านรถไถมือสองบัวสอนอำพรแทรกเตอร์นะครับผม ขอขอบคุณครับ